Jetzt wir haben Herbstsaison. Das Wetter ist kühler geworden und überall gelb und yellow und orange, rot. Das Wetter ist sehr erfreulich. ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ Willkommen in meiner Sendung. ก็หน้านี้ก็เป็นหน้าที่แบบว่า ฤดูใบไม้ร่วงมองไปทางไหนก็เหลียงอารามสีแดงสีส้ม เหลียงตะการตานะคะ อันนี้ก็เป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ท่านผู้ชมก็สีก็จะเหลืองอร่ามสดใส เหลืองออกส้มแดงนะคะ สวยงามมากๆนะคะ บรรยากาศก็จะหนาวเย็นนะคะ ก็วันนี้นลินก็ออกมาเดินเล่นนะคะเพื่อนๆ สภาพอากาศก็จะมีแดดนิดหน่อยนะคะ ต้นไม้ก็จะเหลืองอร่าม ท้องฟ้าก็สว่างก้อนเมฆนิดนึงค่ะ บรรยากาศช่วงนี้บอกเลยนะคะ สบายสบายแล้วก็เย็น ไม่เย็นมากไม่หนาวมากนะคะ ก็ข้างล่างก็เลี้ยงเต็มนะคะ ใบไม้เต็มเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นหนองน้ำนะคะ เป็นหนองน้ำนะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ สุดลูกหูลูกตานะคะ ตอนนี้ก็ถ่ายไปตรงไหนก็ต้นไม้ใบไม้เปลี่ยนสีเลยนะคะเพื่อนๆ ฤดูใบไม้ร่วงจริงๆเลยนะคะ Hi สวัสดีค่ะ เจอกับนลิน German See นะคะเพื่อนๆ ก็มาดูบรรยากาศธรรมชาตินะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางไหน หรือว่าตรงไหนนะคะ ช่วงนี้ก็จะเหลียงอร่ามมากเลยนะคะ เป็นช่วงที่แบบว่าสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็น้ำก็ตอนนี้ก็ใสมากเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าหน้าหนาวมันเย็นลงนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีเอ่อฝุ่นหรือว่าไม่ค่อยมีขยะ อะไรอะไรมันก็จะลอยตัวทิ้งลงในน้ำก็จะเป็นใสๆมากเลยค่ะ มองเห็นทะลุหมดเลยนะคะเพื่อนๆ น้ำช่วงนี้ใสมากเลยค่ะ ทุกคนเป็ด เป็ดมาเล่นน้ำนะคะ น่ารักมาก สวยมากเลย ทุกคนดูหงส์หงส์ตัวนี้นะคะ สวยมาก ดูเป็ดมันเล่นน้ำมุด มันมุดหากินนะคะนั่นนะ เป็ดดำน้ำเก่งมาก อันนี้หงส์นะคะ หงส์นะคะ สวยมากทุกคน ดู น่ารักมากๆเลย ทุกคนดูหงส์ตัวนี้มาอีกแล้ว น่ารักมาก ตกลง สวยมากเลยนะคะ สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะเพื่อนโน่นน่ะ ใบไม้ก็เหลียงอลามงามสวยมากเลยนะคะ ใบไม้คือมันเหลียงอลามมามากนะ ถามว่าช่วงนี้คนชอบหน้าไหนนะคะ ก็คงจะเป็นหน้า Herbst ฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็คงจะเป็นฤดู Frühling ฤดูใบไม้ผลินะคะ หน้าหนาวก็จะสวยเหมือนกัน แต่ว่าเขาก็จะไม่ชอบหน้าหนาวกันนะคะ เพราะว่ามันหนาวมากๆเลยค่ะ สวยจริงๆ อันนี้โตเถิกๆเด้อหัวสีเขียวๆคือแม่งครับ อันนั้น อันบ่แม่นสีหัว อ่า ทองๆเขียวๆ เป็นเป็ดตัวแม่นะคะ เป็นเป็ดตัวแม่นะคะ นี่น้องหงส์สวยมากเลยค่ะ ทุกคนดูสิ สวยงามมาก โอ้โห ไม่อยากจะบรรยายอะไรทั้งนั้นนะคะ ดูความสวยนะคะ ความสวยของมันนะคะ ก็จะเนี่ยเลยนะคะเพื่อนๆ ให้ดูใกล้ๆนะคะ คือสวยมากๆ สวยจริงๆค่ะเพื่อนๆ คือแบบ มันสวยจริงๆอะเนาะ ใบไม้นะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะแบบว่า ร่วงเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ร่วงแบบว่าเต็มเลยค่ะ แบบ โอ้โห แบบสุดยอดนะคะ นลินชอบ อากาศดีมากเลยค่ะ ก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ ก็เป็นอากาศแบบว่าพอดีเลยค่ะ ใส่เสื้อกันหนาวรู้สึกว่าไม่หนาวเท่าไหร่ อบอุ่นดีค่ะ นี่แบบว่าสวยจริงๆ ให้ดูความสวยนะคะ เหลียงๆออกเป็นแดงๆส้มๆเด้อ ต้นนี้นะคะ นะคะ ต้นนี้กินขาดสวย ไม้ต้นนี้แบบว่ากินขาดชนะเลิศมากเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นสี อ่า ส้ม เหลือง แล้วก็แดงด้วยค่ะ ต้นนี้เอาเข้าประกวดเลยนะคะ สวยมากนะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วงที่สวยมากเลยนะคะ กะช่วงนี้ก็สิงาม คันเข้าฤดูใบ เอ่อ หน้าหนาวแล้วมันก็จะไม่มีใบไม้แล้วนะคะ มันก็สิเป็นก้างซางนะคะ ก็สิเหลือแตะกาแตะง่างมันแต่ต้นมัน มันก็สิบ่ บ่มีใบไม้นะคะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่สวยงามมากเลยค่ะ นะคะ ใกล้ๆ ใกล้ๆคงไม่มีแล้วเนาะ
Ana. Üç, dört, beş, altı, iki, iki, iki tane var baksana anne.
อุ้ยไกลมากเลย ไปไกลเร็ว
Ne güzel yapıyor, gibi yapıyor arkadaşlar.
Oh my god
Abi
ทุกคน Oh my god กุกมานี่ มันขึ้นมา แต่ว่ามันไม่ตอด อืม มันขึ้นมาเพื่อจะแบบว่า
Şeyimiz yok bu kadar.
กินนะคะ
Allah'ım ayaklarının terlemesine bak ya.
อย่าเด้อ เฮ้ย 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 เฮ้ย
Oo, o çasak nasıl gidersin yok.
ว้าวทุกคน ใกล้มาก อุ้ย อุ้ยมันผือหาง ถ้ามันผือหางนี่เรา เรามันจะมาหาเราไหมนี่ อุ้ย ว้าว my god เมื่อกี้มันตามมาเด้ เดี๋ยว เดี๋ยว เออ เดี๋ยวมันตอดนะคะ แต่ว่ามาอยู่ใกล้มาก ไกลข่อยเลยแหละ อย่าตอดใหญ่เด้อ Also nicht beißen นะคะ คือน่ากลัวมากเลยนะคะ คือไม่เคยเจอเลยนะคะ ครั้งแรกนะคะ จะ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 เข้ามานะคะ น่ารักแล้วก็สวยด้วย แต่ก็ตุกลัวมันตอดนะความน่ารักของเขานะคะ แต่เขาก็แฝงไปด้วยอันตรายเหมือนกันนะคะ เมื่อกี้จะลุมจิก จะลุมตอดพวกหมู่ข่อยเด้อมื้อนี้ คือเอ็มเอาอาหารมาให้นางด้วยนะคะ อย่าอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา อย่าตอดใหญ่ห้ามตอดใหญ่นี่อย่ามาถ่ายทำคลิปซื่อๆคือสวยมาก ก็ที่เดิมนะคะเพื่อนๆที่นลินเคยมาถ่ายนะคะ <laughs> น้องเด็กตัวเล็กๆนะคะ เราไม่ถ่ายหน้าเขานะคะ เอานางเอาไม้มาด้วยนะคะ กันไม่ให้มันเข้ามาตอดนะคะ <laughs> เด็กน้อยเนาะ มันก็ย้านแบบว่าหงส์ตอดดิ สลาดอยู่เด้เด็กน้อยฝรั่ง ถือไม้นำ ย้านมันตอดเนาะ ก็นลินก็พาเพื่อนๆออกมาเดินเล่นนะคะ มาสูดบรรยากาศบริสุทธิ์นะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบว่าฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็ทุกที่ก็จะเอ่อน้ำก็จะใสสะอาดมากเลยนะคะ อากาศก็จะเป็นเยือดเยือดเย็นๆหนึ่งนะคะ แล้วก็มองไปทางไหนอะเหลืองอลามส้มแล้วก็แดงด้วยนะคะ แต่สีแดงนลินก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ เพราะว่าก็บางทีเราก็นั่งหรือว่าขี่รถผ่านเนี่ยเราก็ถ่ายไม่ทันนะคะ ก็ออกมานะคะ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิงหงส์เบิงเป็ดนะคะ มาชมธรรมชาตินะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงปิดเทอมนะคะ ปิดเทอมตอนหน้าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เขาก็สิไป holiday บางที่ก็ไปหาเที่ยว บางที่ก็หยุดอยู่บ้าน แล้วก็พาลูกพาหลานพาหมาออกมาเดินเล่นนะคะ ชีวิตที่ประเทศนอกก็จะเป็นอย่างเงี้ยละค่ะ กะ Ferien เขาก็สิไปเที่ยวกับครอบครัวนะคะ บางทีเขาก็ไม่ได้ไป เขาก็พักผ่อนอยู่ที่บ้านแล้วก็ทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยานเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนรินก็ชิลๆพักผ่อนนะคะ เดี๋ยวนรินจะพาเพื่อนๆไปถ่ายทำดูใบไม้สีแดงมันมีนะคะ เดี๋ยวพาไปค่ะ ไปค่ะ นี่นะคะทุกคน ก็จะเป็นฤดูใบไม้ร่วง อันนี้สีแดงนะคะ สวยมากเลยถ่ายใกล้ๆนะคะ โคตรสวยเลยค่ะ แบบงามอีหลีพ่อแม่พี่น้องนะคะ สีแดงงามอีหลีนะคะ เป็นซุ้มเลยนะคะ เป็นซุ้มเลย